วันนี้นะคะวันจะมาเล่าให้ฟังถึงชุมชนหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญในเชิงการท่องเที่ยวอยู่ก่อนถึงพัทยาค่ะที่นี่นะคะมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากสินเลยวิถีชีวิตชุมชนที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ได้อย่างชัดเจนมากๆค่ะเป็นชุมชนที่มีมายาวนานมากเลยนะคะมีร้านค้าที่เก่าแก่ด้วยสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันเลยถือว่าเป็นตำนานได้เลยค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็โชคดีมากเลยค่ะที่เราได้เจอน้องๆกลุ่ม ยู ทู ที บางละมุงนะคะซึ่งน้องๆกลุ่มนี้นะคะเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงเลยค่ะอยากนำเสนอเรื่องราวต่างๆของชุมชนให้คนได้รู้จักกันและไม่อยากให้ชุมชนนี้กลายเป็นแค่เมืองผ่านอีกต่อไป
ค่ะตอนนี้นะคะวันก็มาอยู่ที่ชายหาดของเทศบาลตำบลบางละมุงนะคะ แล้วก็เพิ่มมาเจอกับน้องๆกลุ่มนี้ค่ะ ซึ่งเขาก็อยู่ในเทศบาลตำบลบางละมุงเหมือนกันเรียกได้ว่าเป็นเจ้าถิ่นที่นี่เลยเพราะฉะนั้นสถานที่เด็ดๆยังไงเดี๋ยวเราจะต้องถามน้องๆกันเลยดีกว่าว่ามีสถานที่ใดบ้างที่ให้เราได้ไปเที่ยวไปเก็บไปกินกัน
ถ้าเป็นในส่วนร้านอาหารนะคะก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวป้าจำหลัดค่ะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดคุณติ๊กค่ะ
อือฮะ
ตรงนี้ก็จะมีทั้งขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขายกะเพราเป็ดด้วย แล้วก็อีกร้านหนึ่งเลยค่ะ ก็คือร้านโจ๊กไวๆค่ะร้านนี้เขาจะมีสูตรเด็ดนะคะ
อืม
ก็คือเขาจะเอาโจ๊กกับมาม่าไวๆเขามาผสมกันนะ
เฮ้ยโจ๊กไวๆนี้พี่จำได้ว่าพี่เคยมากินแต่สมัยก่อนมันคือแบบขายดึกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้านนี้ตอนนี้ก็คือกลางวันเขาก็เปิดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคโชคดีมากเลยเดี๋ยวต้องไปเก็บร้านนี้ด้วยค่ะ
ก็ถ้าสมมติจากแวะไหว้พระอะไรเงี้ยนะคะ ก็แวะที่เป็นวัดประชุมคงคาวัดท่ากระดานค่ะ วัดประชุมคงคาเนี่ยเมื่อก่อนนะคะ ช่วงก่อนโควิด ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยค่ะ มาเต็มวัดเลยค่ะ
อ๋อ ถ้าเกิดเป็นวัดที่ชาวจีนมาแสดงว่าต้องเป็นวัดที่นิยมของที่นี่แน่
ถ้าเป็นส่วนในของคาเฟ่นะคะแนะนำอยู่สองร้านนะคะคือร้านฮูก้าค่ะกับร้านฟามิงโก
ๆอ่า อืม
ในส่วนของในร้านฮูก้าค่ะคือก็จะมีขายทั้งเครื่องดื่ม
อืม
อาหารแล้วก็เป็นพวกเค้กค่ะ
โอ้น่าทานมาก
ค่ะแล้วก็ในส่วนของร้านฟามิงโกก็คือจะขายเป็นพวกชานมไข่มุกค่ะ
อือหือ โอ้ยอันนี้ของโปรด <laughs> อันนี้ต้องไปอันนี้ต้องไปค่ะ
ครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีอุทยานทางประวัติศาสตร์คืออุทยานพระเจ้าตากเนาะ
อือฮึ
มันจะเป็นเหมือนกับว่าสนามเด็กเล่น แล้วก็จะเป็นสถานที่พักผ่อนออกกำลังกาย
สวนสาธารณะอ๋อ
ใช่ครับผมเป็นจุดถ่ายรูปจนจุดชมวิวจุดเช็คอินอะไรก็แล้วแต่ครับผมแล้วก็เป็นที่ให้ศึกษาครับผมทางประวัติศาสตร์ด้วย ทีนี้เราก็จะไปอ่าหาซื้อของตลาดนี้เป็นตลาดของชุมชน เราก็จะเห็นวิธีการใช้ชีวิตของชุมชน
ค่ะแล้วก็จะมีของฝากด้วยค่ะ
อืม
มีหอยจ้อเจ๊หวังนะคะ อันนี้คือเขาทำเป็นกลุ่มชาวบ้านเลยค่ะ แล้วก็จะมีของขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่างก็คือไข่เค็มค่ะ
อ๋อ
เป็นของโอท็อปของที่ตำบลนี้เลยค่ะ
อ๋อเป็น ของโอท็อปเลยใช่ไหมคะก็คือกลุ่มชาวบ้านเป็นคนทำกันเองในตำบลเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องเก็บเหมือนกันสองที่นี้โดยเฉพาะของฝาก อันนี้เราจะไม่พลาดเรื่องกินเราจะไม่พลาดค่ะ <laughs> เดี๋ยววันจะไปเก็บภาพบรรยากาศทุกอย่างเลยนะที่น้องๆแนะนำเลยเพราะเราจะต้องเชื่อเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเขาแนะนำแล้วแล้วอย่างที่สำคัญคือของกินจะต้องเด็ดมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะสถานที่ต่างๆที่น้องๆแนะนำเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะรสชาติอาหารจะอร่อยแค่ไหนวัดจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะก็อย่างที่บอกว่าวัดที่หนูแนะนำนะคะซึ่งมันอยู่ใกล้ทะเลหนูก็เลยชวนพี่มานะคะเป็น
อ่าที่นี่วัดอะไรนะคะ
วัดประชุมคงคาค่ะ
ประชุมคงคา
ซึ่งเป็นวัดเหมือนของประจำตำบลบางละมุงเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าทุกคนก็จะมาทำบุญอะไรที่นี่ค่ะ
วัดใหญ่มาก
ใช่แล้วก็ที่สำคัญจุดเด่นนะคะก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุค่ะทุกคนก็จะมากราบไหว้มีทั้งนักท่องเที่ยวค่ะที่จัดทัวร์เอามาลง
ใช่ อืม อืม ที่บอกว่าเมื่อวัดนี้มีคนจีนเยอะใช่ไหมคะสมัยก่อนโควิดเนาะอ๋อ
ใช่ ใช่ก็คือจะ มีทุกวันเลยค่ะที่นี่
โอ้แสดงว่าต้องเป็นวัดขึ้นชื่อของที่นี่ใช่แล้ววัดแต่ว่าสถาปัตยกรรมเขาก็ดูสวยงามมากเลยนะคะเพราะว่า
ใช่ ใช่ ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ
เออโอเคเลยเดี๋ยวไปเดินชมรอบๆวัดกันดีกว่า
ได้ค่ะเดี๋ยว ไปตรงนู้นก็ได้
ได้ได้โอเค ที่วัดแห่งนี้นะคะสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ประกาศว่าปี ห้าสิบ นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นอุทยานการศึกษาภายในวัดนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะได้รับการคัดเลือกให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างค่ะและปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับสองรางวัลเลยนะคะก็คือได้รับรางวัลการคัดเลือกให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นและได้รับการคัดเลือกให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมดีเด่นค่ะ
ค่ะวันนี้หนูก็จะพาพี่วันนะคะ มาดูวิธีการทำไข่เค็มค่ะ
ได้ อ่าโอเคตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าศูนย์สัมมาชีพหมู่หนึ่งบ้านลงโปค่ะ
ศูนย์สัมมาชีพหมู่หนึ่งนะคะซึ่งก็เห็นอยู่ตรงป้ายบางละมุงยี่สิบเอ็ดเลยใช่ไหมคะก็
ใช่ค่ะ อยู่ตรงสี่แยกเลยค่ะ
ใช่แล้วยังเป็นลานกิจกรรมด้วยเนาะ
ใช่
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาดูวิธีการต้มไข่เค็มกันซึ่งที่นี่เขาก็เป็นสินค้าโอท็อปของตำบลบางละมุงเหมือนกันเลยใช่ไหมโอเคแล้วก็กระจายสู่ชุมชนแถวนี้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะดูทั้งวิธีการล้างการต้มนะคะกว่าจะมาเป็นไข่เค็มว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราบุกกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะไปค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะหลังจากที่เรา ดองไข่ไว้สิบห้าวันนะคะ
อันนี้คือไข่ที่ไข่เป็ดดอง
ไข่เป็ดดองดองไว้สิบห้าวัน
อันนี้ก็จะเป็นของชุมชนเลยใช่ไหมคะ
ของชุมชนเลยค่ะ ของชุมชน
อืม
เป็นสมาชิกของชุมชนเราเนี่ยแหละค่ะดองน้ำเกลือค่ะเราต้องต้องน้ำเกลือดองไว้สิบห้าวัน
เกลือ สิบห้าวัน
ถ้าเราจะทำเป็นไข่เค็มทอดก็ประมาณเจ็ดวันคือเป็นไข่เค็มทอด
อือหือ
ไม่ไม่เค็มมาก
อ๋อกล่องสวยด้วยเป็นกล่องกระดาษ
ใช่ค่ะ
ขอดูดูขอดูหน่อยนะ อ๋อนี่เลยค่ะ กระดาษรักโลกใส่ได้หกฟอง ก็อันนี้จะเป็นไข่เค็มของกลุ่มสัมมาชีพชุมชนบ้านลมโปนะคะ ก็บอกเขาบอกว่ารสชาติกลมกล่อมไข่ขาวเค็มน้อยเพิ่มคุณค่าเกลือจากไอโอดีนสะอาดอร่อยและที่สำคัญ ไข่เค็มไม่เค็มค่ะ มันคืออะไรไข่เค็มไม่เค็มนะ
ครับผม ทำไมถึงตั้งชื่อไข่เค็มว่าไม่เค็มมันไม่เค็มจริงไหมต้องไปลองกันเองครับผม
อ่าใช่ต้องเป็นการพิสูจน์กันแล้วล่ะใช่ค่ะแล้วก็จะให้ดูนะคะนี่เลยไข่เค็มที่บอกว่าลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ
ได้ครับ
สามารถหาซื้อได้นะคะ แล้วก็ติดต่อทางชุมชนได้เลยค่ะ อุ้ยไข่แดงมาก อุ้ยไข่แดงอร่อยมาก อืมขอข้าวต้มด้วยนี่จริงๆนะเขาให้กินกับข้าวเนี่ยเรามากินเล่นกัน
ระหว่างการเดินทางนะคะ เราก็จะมาแวะซื้อชานมไข่มุกร้านนี้กันค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่าชามิงโก้สาขาบางละมุงค่ะ เป็นร้านที่ตกแต่งออกมาได้น่ารักมากๆเลยนะคะ สีสันเหมาะกับสายหวานมากเลยค่ะ ใครชอบชานมไข่มุกนะคะ ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านเลยที่วันแนะนำค่ะ
ก็ตอนนี้วันนั่งอยู่ในร้านโฮก้าคาเฟ่นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะจะอยู่ริมถนนสุขุมวิทเลยค่ะขาเข้าพัทยานะคะ สังเกตง่ายๆเลยตลาดลงโป๊ะมานะคะ ก็จะเจอร้านนี้เลย เข้ามาบรรยากาศร้านดูแบบสบายๆชิลๆมากเลยนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะมีเมนูเครื่องดื่มคาเฟ่เบเกอรี่นะคะ แล้วก็ยังมีเมนูพวกอาหารข้าวสปาเกตตี้อะไรแบบนี้คือมีหมดเลยนะคะ เรียกได้ว่ามาร้านเดียวอ่ะก็สามารถแบบมานั่งทานทั้งอาหารหนักอาหารว่างหรือคาเฟ่เบเกอรี่อย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะวันก็จะพาทุกคนมาถึงแหล่งผลิตของหอยจ้อปูชื่อดังเลยนะคะ เจ้านี้นะคะ สามารถจัดส่งให้กับทางโรงแรมหรือร้านอาหารทั่วไปในพัทยาเลยค่ะนี่เลยค่ะ เจ๊หวังหอยจ้อปูนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกระบวนการผลิตด้านในกันค่ะ เดี๋ยวตามมันมาเลย
มีหมู กระเทียมพริกไทยรากผักชี
อืม
แล้วก็แห้ว
แห้วใส่แห้วด้วย
แล้วก็เนื้อปู
โอ้ยให้ให้แน่นๆเหมือนกันนะเนี่ยให้ปริมาณแบบแน่นเลย
จ้าเนี่ย
เนื้อปูก็คือแบบ ออก
ทำมานานแล้ว
กี่ปีแล้วคะเนี่ยหอยจ้อเนี่ย
คนนู้นน่ะ อายุสามขวบอะ ตอนนี้อายุสามสิบเท่าไหร่ลูก
ทำมาสามสิบกว่าปีแล้ว ไม่ได้ขายหน้าร้านเลย ไม่มีหน้าร้านเลย
ไม่ไม่ขายที่บ้าน
อ๋อขาย
คนจะมารับร้านอาหารมั่งคนทั่วไปแค่นี้ก็ไม่ทันแล้วพอไอ้ก่อนทำลูกสามบาทตอนนี้ถึงสิบห้าบาทแล้วยี่สิบห้าถึงยี่สิบขายดีโควิดยิ่งขายดี <laughs> วันนี้ทำพันพันพันลูกงวดที่แล้วก็ทำอาทิตย์ที่แล้วทำไปสองพันพันลูกขายจะหมดแล้วเขามาซื้อกันอะลูกปากต่อปากอะ
นะเนี่ย ใช่อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมที่จะนึ่งและมัดเรียบร้อย เนื้อแน่นมาก เดี๋ยวเราจะลองชิมกัน อืม เนื้อแน่นและสดมาก อันนี้มันกรุบๆคือแห้วใช่ไหมคะ อืม รสชาติหอยจ้อที่แท้ทรู ก็ที่นี่นะคะ นอกจากจะมีหอยจ้อแล้วนะคะ เขาก็ยังมีอาหารทะเลจำหน่ายด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งกั้งปูนะคะ โดยเฉพาะปูเนี่ยเขามีแทบทุกวันเลยนะคะ ก็จะมีทั้งปูเนื้อปูแกะหรือว่าจะเป็นปูเป็นตัวก็ได้นะคะ แนะนำว่าให้ออเดอร์ก่อนดีกว่า เพราะว่าที่นี่เขารับ walk in ด้วยนะคะ แต่ว่าอยากให้ออเดอร์ก่อน เพราะว่าบางที walk in เข้ามาแล้วไม่มีของเนี่ยก็จะมาเสียเวลากันนะคะ ที่นี่นะคะก็โทรเข้ามาจองนัดล่วงหน้ากันได้เลยว่าจะรับของเมื่อไหร่นะคะ ค่ะ ก็ยังไงต้องขอตัวไปทานหอยจ้อก่อนนะคะกำลังร้อนๆเลยค่ะ
อีกหนึ่งร้านนะคะที่เราไม่อยากให้พลาดกันค่ะ เป็นร้านที่ต้องแวะชิมเลยนะคะ ใครชอบทานเป็ดนะคะ ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่อีกหนึ่งร้านเลยค่ะกะเพราเป็ดกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดเด็ดมากๆเลยค่ะ
กะเพราเป็ดที่นี่ก็จะมีความแปลกไม่เหมือนกับที่ร้านอื่นนะคะ เนื่องจากว่าเราจะสังเกตดูว่าเนี่ยเลยตัวกะเพราเป็ดเขาอะค่ะ มันจะมาเป็นแบบขาหรือน่องแบบนี้เลยนะคะ จากที่เราเคยทานที่ร้านอื่นมันจะหั่นเป็นชิ้นๆใช่ไหมแต่ที่เนี่ยเขาจะมาเป็นแบบชิ้นใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ความฉ่ำของกะเพราก็จะแบบจะเยอะจะดูน่าทานมากเลย ตั้งแต่นั่งทานมานะคะ คนเดินเข้าร้านนี้เข้าออกตลอดเวลาเลย แสดงว่าเป็นร้านในตำนานจริงๆค่ะ อย่าลืมนะ ใครผ่านมาแถวนี้นะคะ ร้านเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ จนถึงบ่ายสามโมงเย็น หรือถ้าวันไหนที่เขาขายดีๆแล้วหมดก่อนนะก็อาจจะปิดก่อนได้นะคะ ช่วงบ่ายๆก็โทรเข้ามาสอบถามที่ร้านเขาก่อนได้เลยค่ะ
ถ้าจะเรียกว่าที่นี่เป็นศูนย์กลางของชุมชนก็น่าจะเรียกได้เลยนะคะ ตลาดลงโปะค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเริ่มกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็จะมีพระมาคอยบิณฑบาตค่ะ เราก็จะออกมาทำบุญกันได้เลยนะคะ ผู้คนมากมายออกมาจับจ่ายใช้สอย หรือจะเดินซื้อของสดที่ตลาด เป็นของสดๆที่ชาวบ้านชาวประมงนำมาขายเลยนะคะ บริเวณนี้ก็จะยังมีร้านค้าร้านขายของชำเสื้อผ้าบริการอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ รวมทั้งของกินที่ยังสามารถเดินซื้อกินที่เรียกว่าสตรีทฟู้ดตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่าที่นี่มีแต่ของกินให้เราได้เลือกเดินซื้อกันตั้งแต่เช้าเย็นๆ ถ้าในช่วงเวลาปกตินะคะ เขาก็จะมีขายในช่วงกลางคืนด้วย เรียกได้ว่าแทบจะตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
อันนี้ก็เขาเรียกไข่นกกระทาเหมือนกันใช่ไหมคะ โอ้ยนิ่มมากเลยค่ะนี่ป้าเขาให้ชิม
มันก็จะอร่อย
ขอบคุณ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ
หืม ใจดีมากโอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะใจดีมากๆเลยดู
จ้า
โอเคก็มาลงโป๊ะมาหากล้วยทอดทานก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านนี้
ร้านร้านป้าทุมค่ะ
ร้านป้าทุมนะคะ
ค่ะ
ร้านแรกเลย เดินเข้ามา ก็คือที่เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าตลาดหน้าลงโป๊ะ ริมใช่ตลาดลงหน้าลงโป๊ะเลยก็คือ จะเริ่มขายตั้งแต่ประมาณตีสี่ตีห้าแม่ค้าก็เริ่มออกมาแล้วก็ขายทั้งวันเลยนะคะ สมมติว่าใครอยากจะหาอะไรทานเนี่ยก็สามารถมาที่นี่ได้เลย เพราะว่าเมื่อกี้เดินดูแล้วแบบมีทุกอย่างมีของกินอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะวันก็ยืนอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งค่ะร้านนี้จะเป็นร้านเก่าแก่ของที่นี่เลยนะคะ อยู่ที่ตลาดลงโปค่ะชื่อร้านป้าจำหลัดเลยค่ะเขาก็จะขายก๋วยเตี๋ยวที่เป็นแบบแนวก๋วยเตี๋ยวหมูอะค่ะหมูโบราณเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปชิมร้านนี้กันด้วยค่ะไปเลยค่ะ
ห้าสิบสองปีละ
ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ป้าก็อายุ เจ็ดสิบหกอ่าเป็นโบราณเพราะที่บ้านเนี่ยคือทำพริกกระเทียมเองแต่อย่างที่หนูเห็นเนี่ย หนูกินก็รู้นี่พริกไทยอะไรอย่างเนี้ยป้าทำเองหมดแต่ป้าก็ไม่รู้นะอร่อยไม่อร่อยป้าก็ทำก๋วยเตี๋ยวนี่มันไม่มีอะไรสูตรมันเหมือนเราต้มจืดอะ ไม่มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยตำใส่ไปในหม้ออะไรเงี้ยแล้วก็มีกระดูกหมูต้มเท่านั้นเองที่ป้าเนี่ยเส้นเล็กป้าก็ใช้ของอยุธยา
ตอนนี้นะคะเราก็ได้เมนูก๋วยเตี๋ยวมาลองทานกันแล้วค่ะ ก็เลยลองสั่งทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำมาลองทานดูนะคะ โดยที่เนี่ยค่ะคุณป้าเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นพริกหรือว่ากระเทียมเจียวอะไรแบบนี้ก็คือทำเองใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ดีอย่างตรงที่ว่าพวกอุปกรณ์พริกทุกอย่างอะค่ะ ป้าเขาเทล้างใหม่ทุกวันเลยนะคะ จะไม่ได้แบบค้างอยู่ในโหลทิปไอ้โหลพริกโหลพริกน้ำปลาแบบนี้เลยค่ะ ก็ได้ความสดใหม่ทุกวันเลย แล้วก็พวกน้ำแบบนี้ค่ะ โอเลี้ยงกระเจี๊ยบโอเลี้ยงกระเจี๊ยบเก๊กฮวย ชาดำพวกนี้ก็ต้มเองทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองชิมกันดูค่ะว่ารสชาติจะอร่อยไหมค่ะหนังปลาอินทรีก็ทอดเองด้วยนะคะ ถึงแบบ มากๆ จะบอกว่าประกอบเด็ดมากค่ะ วันนี้มีคนแนะนำว่าถ้าเกิดสมมติว่ามาแถวนี้นะคะ จะต้องมาทานร้านนี้เลยค่ะ โจ๊กไวๆนะคะสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มเลยนะคะ ก็ เมนูน่าทานมากเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมกันดูค่ะว่าจะน่าทานขนาดไหนนะคะ ขอเมนูแนะนำของที่นี่เลยดีกว่า
ก็เป็นไวไวโจ๊กทะเลเพราะว่าของทะเลหนูสดมาก
ทะเลใช่ไหม โอเค เด็ดเลยใช่ไหม
จ้ะ
นั่นแหละค่ะจัดมาเลยหนึ่งชุด
ได้ค่ะทานนี่นะคะ
นี่ค่ะทานนี่เลยค่ะ เห็นไหมร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่รุ่นบุกเบิกของที่นี่เลย ถ้าเป็นคนพื้นที่อ่ะคือรู้จักทุกคนแน่นอน ร้านแม่ตุ๋มโจ๊กไวๆนะคะ ทุกคนจะรู้จักถ้าเป็นคนพื้นที่นะ โดยที่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะเปิดร้านตอนห้าทุ่ม อ่าแล้วก็ขายโต้รุ่งหมดแล้วก็กลับมาแล้วก็สมัยก่อนที่ขายเนี่ยก็คือต่อคิวต่อคิวกินเลยนะ ไม่ได้แบบว่าจะได้แบบมานั่งกินได้ง่ายๆอย่างนี้ แต่ตั้งแต่สถานการณ์โควิดเนี่ยก็เปลี่ยนมาขายช่วงเย็นแทนเนี่ยค่ะ อย่างเนี้ยก็เริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปเลยค่ะ วันนี้โชคดีมากเลยอ่ะมาตั้งแต่พี่เขาเปิดร้านพอดีสี่โมงใช่ไหมก็เลยคนก็เลยค่อนข้างน้อย ไงก็เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะคะ ก็สำหรับใครที่มามาโซนนี้เลยนะคะ ตลาดลงโป๊ะเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมีของกินตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ ตั้งแต่ตีห้าหกโมงเลยค่ะ จนถึงหัวค่ำเคอร์ฟิวเลยนะคะ มีของกินอยู่ตลอดเวลาค่ะ ร้านค้าก็อาจจะสับเปลี่ยนกันบ้างเช้าเย็นหรือบางร้านก็อยู่ตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะคะ อย่างร้านที่วันนั่งอยู่เนี่ยตอนนี้เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงเคอร์ฟิวเลยนะคะ ก็มาหาทานกันได้ค่ะ ที่นี่เป็นตลาดลงโป๊ะเลยค่ะ
แล้วก็ยังมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ อยากจะพามาชมกันค่ะ ที่นี่ก็คืออุทยานประวัติศาสตร์พระเจ้าตากสินค่ะ จะอยู่ใกล้ๆกับวัดท่ากระดานเลย แล้วก็ยังจะมีเรื่องเล่าให้ฟังด้วยนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะวันก็มาอยู่ที่วัดท่ากระดานค่ะ โดยที่วัดท่ากระดานแห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านพุทธศาสนาของเทศบาลตำบลบางละมุงอีกหนึ่งที่เลยนะคะ ที่อยากให้ทุกคนได้มากันเดี๋ยววันขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะคะ อ่าตอนนี้ค่ะ โดยที่วัดท่ากระดานแห่งนี้นะคะ จะมีความสัมพันธ์กับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของเรานั่นเองค่ะ โดยถ้าเราจะสังเกตดูว่าเราขับรถเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าเราจะมีศาลของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอยู่ทางด้านหน้านะคะ สมัยประมาณกรุงศรีอยุธยาตอนปลายอะค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยได้มีการตีฝ่าวงล้อมพม่าออกมานะคะ โดยที่จะไปที่เมืองจันทบูรณ์นะคะ และระหว่างทางเนี่ยค่ะให้มีการแบบพักทัพอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งวัดท่ากระดานเนี่ยค่ะก็จะเป็นหนึ่งในการพักทัพของท่านนะคะ โดยเมื่อท่านมาถึงที่นี่แล้วนะคะ ก็จะให้มีการเผาศพทหารที่เสียชีวิตจากศึกสงครามมานะคะ และในเวลาต่อมาค่ะ ทางวัดท่ากระดานแห่งนี้ก็มีการสร้างเจดีย์นะคะ ก็จะเป็นแบบด้านหลังวันนี้เลยค่ะ เจดีย์บรรจุอัฐิทหารไทยจีนนะคะ เพื่อเป็นที่ระลึกแด่ดวงวิญญาณขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และบรรพบุรุษของไทยที่เสียชีวิตจากศึกสงครามค่ะ ครั้งนี้ก็ประทับใจมากเลยนะคะสำหรับการเที่ยวในตำบลบางละมุงของของเราที่นี่นะคะจากก็จากน้องๆก็ไปแนะนำให้เรามาได้เที่ยวกันน้องๆกลุ่มนี้ก็คือ ยู ทู ที บางละมุงค่ะ ซึ่งน้องก็ได้แนะนำสถานที่เที่ยวไม่ว่าจะเป็นวัดอาหารต่างๆ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เที่ยวอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในตำบลบางละมุงเนี่ยก็คือเราไปมาแล้วรู้สึกว่าเออมันไม่ใช่แค่เมืองผ่านนะ มันยังเป็นเมืองที่ทำให้เราได้แบบมีที่เที่ยวอะไรอีกเยอะแยะเลย แล้วก็อาหารก็อร่อยผู้คนก็ใจดีด้วยค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะน้อง ยู ทู ที บางละมุงนะคะ ก็ให้น้องฝากด้วยดีกว่าว่าอยากจะให้เชิญชวนให้คนมาแบบเที่ยวที่ตำบลบางละมุงของเรา
ครับผมก็ในส่วนนี้นะครับผมเป็นตัวแทนของตำบลบางละมุงครับผมอยากจะแจ้งว่า เมืองเนี้ยไม่ใช่แค่เมืองผ่านนะผม ในบริเวณใกล้เคียงจะเป็นเมืองพัทยาใช่ไหมครับถ้าเราเลยมาอีกนิดนึงเนี่ยเราจะได้เจอตำบลที่ มีอะไรแปลกตาไม่เหมือนกับตำบลอื่นนะผมถึงจะเห็นเป็นตำบลทางผ่านนะครับแต่ว่าในพื้นที่เนี่ยมีอะไรที่มากกว่านั้นให้คุณได้เข้ามาค้นหาครับผม
สำหรับ One Day Trip วันนี้นะคะ วันละน้องๆนะคะก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ
สำหรับครั้งหน้านะคะ ถ้าใครได้มีโอกาสผ่านมายังชุมชนแห่งนี้นะคะ ลองแวะมาทำความรู้จักกับชุมชนแห่งนี้กันดูสักครั้งนะคะ ผู้คนที่นี่อัธยาศัยดี อาจจะเปิดมุมมองความแปลกใหม่ให้กับการท่องเที่ยวในครั้งหน้าของทุกท่านก็ได้เลยนะคะ ที่นี่ตำบลบางละมุงค่ะ